ทักทายพี่น้องยามมื้อเช้าสุผู้สุคนได้อครับเด้อพอดีกะ ผู้ได้ขาก็ได้ผ่านไปผ่านมาแหละครับก็เลยเข้ามาสักการะ หลวงปู่โชคชัยโนนขวางนะครับเนาะพอดีกะ พอดี พาหมู่มาสักการะแล้วครับก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของ ข้างในพระอุโบสถนะครับเนาะ หลวงปู่โชคชัยโนนขวางแหละครับพี่น้องหลวงปู่โชคชัยโนนขวางกะ อยู่ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ วันธรรมดาเนาะครับเนาะมาแต่เช้าก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศความสวยงาม ความร่มรื่น ที่สำคัญก็ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องเข้ามา ก็ขออนุญาตเพิ่นเนาะครับเนาะในการที่มาทำคลิป เพราะว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศ หลวงปู่โชคชัย โนนขวางแล้วครับเนาะกับพามาเห็นพระอุโบสถโดยนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ครับกำลังเฮ็ดอยู่ด้านนอกนะครับเนาะนี่มาบริเวณด้านใน งานประจำปีวัดโชคชัยโนนขวางกะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีแหละครับ มื้องานประจำปีเนี่ยบริเวณบัดนี้เต็มไปด้วย ประชาชนชาวพุทธเฮานะครับเนาะมากราบไหว้ ในงานประจำปีแหละครับ มื้อนี้ผมก็ได้มา ผ่านมาแถวๆนี้ก็เลยได้มาสักการะในวันธรรมดานะครับเนาะบริเวณด้านนอกตอนนี้คนก็หลายหลายครับคนก็ผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็เข้ามาสักการะเนาะครับเนาะนี่จะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะพาพี่น้องมา เห็น ด้านในพระอุโบสถพุ่นล่ะครับ โบราณขออนุญาตทำคลิปเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ หลวงปู่โชคชัยโนนขวางนะครับเนาะ ลูกหลานขออนุญาตเนาะครับเนาะเพื่อจะเฮ็ดให้ ในการทำคลิปให้พี่น้องได้เห็น หลวงปู่โชคชัยโนนขวางนะครับเนาะ ครับงามงามพี่น้องเอ้ย ลูกหลานขออนุญาตได้ครับเด้อ นี่แหละครับ งามงามพี่น้องเอ้ยพี่น้องผ่านไปผ่านมาจังหวัดร้อยเอ็ดกะ มามาละกับแวะเข้ามาสักการะ หลวงปู่โชคชัยหน่อยเนาะครับเนาะหลวงปู่โชคชัยกะอยู่ตำบลนาโพอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดกะห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณสิบกว่ากิโลละครับเส้นทางกะจังหวัดร้อยเอ็ดที่จะไปอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณสิบกว่ากิโลละครับพี่น้องนี่แหละครับหลวงปู่โชคชัยโนนขวางนะครับเนาะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องพี่น้องท่านใดว่างๆนะครับเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์กับพาบุตรหลาน มาสักการะได้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเองกับครอบครัวนะครับเนาะ หลวงปู่โชคชัยโนนขวาง ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ย พี่น้องท่านใดมาบนบานมาขอหยังกะประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับเนาะงานประจำปีจัดขึ้นทุกปีก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปีนะครับคืองานประจำปีวัดโชคชัยโนนขวางนะครับเนาะ ลมลื่นลมลื่นพี่น้องเอ้ย รู้สึก สุขใจและก็ดีใจ ในการที่มาทำคลิปเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็น องค์จริงๆของหลวงปู่โชคชัยโนนขวางครับ